เทคนิคการแบ่งคลิปบนล่างในอัตราส่วน 9:16 หรือว่าแนวตั้งยังไงให้มันเท่ากัน เดี๋ยววันนี้เรามาทำพร้อมกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วยแอป CapCut อีกเช่นเคยครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำแบ่งคลิปให้อยู่ด้านบน ด้านล่างในอัตราส่วน 9:16 หรือที่เราเรียกว่าแนวตั้งครับ แต่ว่าจะมีเทคนิคยังไงในการทำให้คลิปที่อยู่ข้างบนและข้างล่าง มีขนาดเท่ากัน หรือว่าอัตราส่วนเท่ากัน เดี๋ยวไปดูในคลิปเลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป CapCut นะครับ จากนั้นก็เพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ ในส่วนนี้ให้เพื่อนไปเลือกสต็อกวิดีโอนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็นสีขาว จากนั้นเลือกเพิ่ม ในขั้นตอนนี้เราจะสังเกตว่าคลิปของเราจะเป็น 16:9 ที่เป็นแนวนอน เราจะทำให้เป็นแนวตั้งโดยให้เพื่อนๆเลือกไปที่เมนูคำสั่งรูปแบบ จากนั้นเลือกเป็น 9:16 เขาก็จะทำให้มันมีข้างบนกับข้างล่างที่เป็นสีดำนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ไปแตะที่สต็อกวิดีโอที่เป็นสีขาว จากนั้นนะครับใช้ 2 นิ้วขยายให้เต็มไปเลย ปุ๊บแบบนี้ จากนั้นเราก็ทำการเลื่อนคลิปนะครับ ในลักษณะตอนเลื่อนถ้าเพื่อนๆสังเกตดีนะครับ จะมีขีดสีฟ้าๆอยู่นะครับ ซ้ายกับขวานะครับ นั่นคือการแบ่งส่วนบนและส่วนล่าง เราจะใช้ตรงนี้แหละนะครับ ในการอ้างอิงว่าข้างบนกับข้างล่างเท่ากันนั่นเองครับ วิธีการนะครับให้เพื่อนๆกดไปที่พื้นที่ว่าง1ครั้งนะครับ อีก1ครั้งก็จะเป็นการกลับมาสู่หน้าหลักนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆไปที่คำสั่งภาพซ้อน เราจะเอาคลิปวิดีโอของเรามาใส่นะครับ แล้วกดที่เพิ่มวิดีโอ จากนั้นเลือกคลิปวิดีโอแรก เสร็จแล้วกดเพิ่ม ในขั้นตอนนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดึงคลิปไปไว้ส่วนด้านบน จากนั้นก็ขยายสักเล็กน้อย ลักษณะแบบนี้ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าคลิปมันอยู่อัตราส่วนข้างบนพอดีแล้ว เราก็แค่แตะที่แถบสีขาวนะครับ แล้วเลื่อนนิดนึง ก็จะเห็นแถบสีฟ้าบอกว่าคลิปของเราเนี่ยล้นลงมาข้างล่างสักนิดหนึ่งนะครับ เราก็แตะที่คลิปแล้วก็ดึงขึ้นไปนิดนึงปึ๊บ เรามาแตะที่แถบสีขาวอีกครั้งหนึ่งแล้วทำการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูก็น่าจะพอได้แล้วนะครับ หรือเราอาจจะเลื่อนขึ้นอีกสักนิดหน่อยก็ได้นะครับ แตะที่คลิปข้างล่าง แล้วก็เลื่อนขึ้นสักนิดนึงประมาณนี้ แล้วทดสอบในการแตะแถบสีขาวแล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูโอ้อันนี้ก็พอดีเป๊ะเลยนั่นเองครับ จากนั้นเราก็ไปเพิ่มคลิปที่2โดยการแตะพื้นที่ว่างหรือกดกลับตรงนี้ก็ได้นะครับ เพิ่มวิดีโอ แล้วก็เลือกอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับ จากนั้นกดเพิ่ม เราก็ดึงคลิปที่ซ้อนมาไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ใช้ 2 นิ้วในการขยาย ปึ๊บ ให้เต็มส่วนข้างบนพอดีเนาะ จากนั้นถ้ามันล้นเราก็ดึงลงมาหน่อย แล้วก็ค่อยๆดึงกลับเข้าไปให้มันชน ปึ๊บ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ด้านบนด้านล่างก็จะเท่ากันนะครับ โดยอัตราส่วนที่อ้างอิงจากสต็อกวิดีโอตรงนี้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลองเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูเห็นไหมครับ มีแถบสีฟ้าโชว์อยู่ว่า อัตราส่วนตรงกลางจะอยู่จุดตัดพอดีนั่นเองครับ จากนั้นเพื่อนๆก็แตะที่คลิปแล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหาตำแหน่งของคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะให้แสดงนั่นเองเนาะ ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไปเลย จากนั้นเราก็ตัดต่อคลิปตามปกติได้เลยนะครับ สมมุติว่าคลิปนี้มันไม่เท่ากันนะครับ อัตราส่วนในส่วนนี้อาจจะเพี้ยนไปเราก็ไปแตะที่คลิปข้างบนแบ่งฉาก และคลิปข้างล่างแบ่งฉาก ส่วนที่อยู่ด้านขวาเราก็แค่ เลื่อนไปใช้คำสั่งลบที่เป็นรูปถังขยะ ลบเหมือนกันนะครับ แตะแล้วก็ลบ ลบไปเลยก็จะแสดงเท่ากันพอดีนั่นเองครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็อาจจะไปใส่เสียงเพลง เสียงเอฟเฟกต์หรือว่าใส่กรอบรูปในนี้ก็ย่อมได้นะครับเดี๋ยวสมมุติลองใส่กรอบรูปดูครับ เพื่อนๆกดกลับ แล้วผมจะใช้คำสั่งเอฟเฟกต์นะครับ เลือกเอฟเฟกต์วิดีโอ จากนั้นผมก็จะเลื่อนไปหาที่คำสั่งกรอบนะครับตัวนี้ ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าเพื่อนๆอยากจะได้กรอบแบบไหน สมมุติเป็นตัวนี้ จากนั้นเพื่อนๆก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ สังเกตว่าเอฟเฟกต์ตรงนี้มันไปอยู่ตรงไหนไม่ทราบนะครับ เพื่อนๆก็กดที่คำว่าวัตถุ แล้วก็เลือกเป็นภาพซ้อนมันก็จะซ้อนอันนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรากดเป็นวัตถุ ทั้งหมดแล้วครับ เขาก็จะโชว์ทั้งหมดกรอบเรียบร้อยเลยนั่นเองครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ดึงนะครับเอฟเฟกต์ให้ยาวไปทั้งหมดของคลิปวิดีโอของเราได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปส่งออกกันครับ ซึ่งด้านบนนี้เพื่อนๆสามารถกำหนดความละเอียดและก็อัตรา frame rate ได้เช่นเคยครับ เมื่อโอเคแล้วกดที่ลูกศรชี้ขึ้นเพื่อทำการส่งออกหรือว่า Export นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของเราหลังจากที่รวมเอาคลิป 2 คลิปมาไว้ในคลิปเดียวที่เป็นลักษณะแนวตั้ง 9:16 เพื่อเอาไปลงใน TikTok หรือว่า Story ก็ได้นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเทคนิคการเอา 2 คลิปไปใส่ในแนวตั้งขนาด 9:16 หรือที่เราเรียกว่าแนวตั้งนะครับ เหมาะสำหรับเอาไปใส่ใน TikTok ใน Story ของ IG หรือว่า Facebook ก็ตามนะครับ หรืออาจจะเอาไปใส่ใน Reel ใน Facebook ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หวังว่าเทคนิคนี้จะเป็นประโยชน์กับการตัดต่อคลิปของเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ